ออกรถ ห้าหมื่นเก้าพัน พร้อมของแถมฟรี สิบห้า รายการ มีอะไรบ้างไปดู ชิ้นที่หนึ่ง ตัวอักษรฝากระโปรงหน้าไททันสปอร์ต ชิ้นที่สอง ครอบไฟหน้า สีดำเงา ชิ้นที่สาม ครอบหนวดหน้า ตัว C ชิ้นที่สี่ ครอบไฟตัดหมอกหน้า ชิ้นที่ห้า สเกิร์ตหน้าแบบมีไฟ ชิ้นที่หก คิ้วล้อแบบหมุด ชิ้นที่เจ็ด ล้อแม็กแต่งแบบออฟโรด ชิ้นที่แปด กันสาดข้างสี่ประตู ชิ้นที่เก้า สติกเกอร์รอบคัน ชิ้นที่สิบ ฟิล์มเซรามิกรอบคัน ชิ้นที่สิบเอ็ด wireless charger ติดตั้งให้ทุกรุ่น อ่า ชิ้นที่สิบสอง ครอบฝาถังน้ำมัน ชิ้นที่สิบสาม roll bar แบบออฟโรด ชิ้นที่สิบสี่ ครอบไฟท้ายแบบดำเงา ชิ้นที่สิบห้า ผ่อนแรงกระบะท้าย